สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา พามาชมสวน รกๆนะครับ รอบบ้านนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง รอบบ้านของผมเองนะครับ บริเวณนี้ก็ประมาณหนึ่งหนึ่งงานนะครับ ก็ปลูกบ้านด้วย ปลูก มียุ้งฉางข้าวด้วยนะครับ ก็ปลูกรอบบ้านนะครับ อยากปลูกอะไรก็ปลูกนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ มันรกๆนะครับปลูกมั่วไปหมดนะครับ ไม่รู้อะไรต่ออะไรนะครับ ดูนะครับ ก็จะมีต้น น้อยหนานะครับ ต้นกล้วย ปลูกไม้ ประดับไปด้วย ไม้ประดับ ภรรยาชอบปลูกไม้ประดับนะครับ ส่วนผมชอบปลูกไม้ประเดก มันก็เลยมั่วกันไปหมดนะครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร หลักก็จะมีกล้วยนะครับ ต้นกล้วยเยอะ ต้นกล้วยน้ำว้า ก็ชอบอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ครับ แต่จะรกหน่อยนะครับ ไม่มี เวลาก็ทำเท่าที่มีเวลา อันนี้เป็น กล้วยหอมกาเมดิสนะครับ ไม่โตเลย ครับ อันนี้ก็ กล้วยตัวนี้ก็เป็นโรคไตพาย อันนี้ก็ไตพายแก้ยังไม่ได้ ก็ตายบ้างเหลือบ้าง นี่เป็นตะไคร้นะครับ ก็มีตะไคร้ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นกล้วย ครับต้นกล้วย ก็กำลังปลูกใหม่ขยายเอาครับ ปลูกตะไคร้ไว้กินด้วย ตะไคร้นี่มันไม่ต้องซื้อ ปลูกง่ายครับ จับเสียบไว้เฉย ก็ได้กินนะครับ ก็จะมีต้นละมุด ครับละมุด ต้นละมุด อันนี้ชมพู่นะครับ ต้นชมพู่ ชมพู่นี่ แมลง เยอะมากนะครับเจาะ เจาะลูก นี่มันก็ ไม่ค่อยสวยแต่ก็ได้กินอยู่ ละมุดก็ออกลูกแล้ว ออกลูกแล้ว แต่ไม่ค่อยสวยหรอกครับ ก็ได้กินนะครับ น้อยนาเพชรปากช่องนะครับไม่สวย กล้วยนะครับต้นกล้วย อันนี้ต้น ต้นอะไรครับลืมลืมไปแล้ว ครับ กล้วยก็อันนี้ก็ตัดไป ไปทานแล้วนะครับนี่ ไปทานไปขายด้วย กล้วยก็ได้ออกลูกแล้วนะครับ ไม่ค่อยสวยครับแต่ก็มันก็ได้ได้กินนะครับ ได้กิน รกจริงที่จริงนะครับบ้านผมไม่ใช่รกธรรมดา ชอบป่าครับ อยากทำอะไรก็ทำ ด้วยครับ อันนี้ต้นต้นฝรั่ง ฝรั่งกิมจูนะครับ อันนี้ต้น ต้นอะไรไม่รู้ครับลืมไปแล้ว นี่ต้นกะเพรานะครับนี่กะเพราเกิดเองครับ ก็ได้ได้กินนะครับกะเพรา เกิดเองครับ ผลมันหล่น หล่นเขาก็เกิดเองเขา เอาเลยครับอะไรที่จะ เกิดเองก็เกิด กระเฉด ต้นกระถินนะครับ เกิดเอง ฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจู ป่ารกๆรอบบ้าน นี่น้อยนา น้อยนา บ้านเรานะครับ กล้วย ครับกล้วย เยอะมากนะครับกล้วยนี่ ประมาณร้อยกว่าต้น นะครับก็เป็นโรคด้วย เหลือไม่เป็นโรคด้วยได้กินด้วย โน่นลูกนะครับ ผลกล้วยผลกล้วย ผลกล้วย มะม่วงนะครับเกิดเองครับ น้อยนา มะละกอครับต้นเล็กๆลูกเล็กๆไม่รู้จะโตไหมเกิดเองทั้งหมด เอาเลยนะครับ รกมากนะครับนี่หลังบ้าน อันนี้ก็เป็นโรคนะครับกล้วยนี่ เป็นโรคตายพาย แก้ยังไม่ได้ ต้นไหนตายก็ตายต้นไหนอยู่ก็อยู่ สวนรกๆหลังบ้าน ของกินเท่านั้นแหละครับปลูกเข้าไป นี่มะนาวครับมะนาว มะม่วง มะม่วงผสมกับกล้วย ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าก็ปลูกไป ปลูกไปบ้าๆไปงั้นนะ กล้วยนี่เยอะมากพื้นที่ที่ปลูกตรงนี้เนี่ยมันไม่ถึงหนึ่งงานนะครับ บริเวณมันทั้งหมดหนึ่งงานก็ปลูกรอบๆแต่ ใส่ต้นไม้ไปเยอะแยะมาก ไม่รู้อะไรเป็นอะไร นี่ก็มะนาวครับ ขนุนเกิดเองครับไม่รู้จะโตหรือเปล่า มะม่วง อะโวคาโดครับ อะโวคาโด การปลูกแบบนี้มัน มันไม่ได้ผลนะครับเพราะว่ามันเยอะ มันไม่ได้แสงมันแย่ง มันแย่งแสงกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถามว่ามัน มันดีไหมนะครับมันก็ เราก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็ให้เขาเกิดไปได้กินไม่ได้กินก็แล้วแต่ แต่เราก็ได้ร่มเงานะครับได้ความสุข เขาเกิดเองอันนั้นไม่รู้อะไรต้นอะไรลำไยนะ อันนี้ ใบมะกรูด ครับก็ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าที่ของผมทุกที่นะครับ จะต้องมีต้นไม้ครับ มีผลไม้กิน ความชอบของตัวเองนะครับอยู่กับธรรมชาติมะกรูดนะครับ ก็เด็ดไปใส่ปรุงอาหาร กล้วยนะครับกล้วย กล้วยนี่จะเยอะกว่าเพื่อนนะครับ หวีใหญ่มากครับ เครือใหญ่มากไม่รู้กี่หวี น่าจะสิบสิบกว่า ต้นใหญ่มากเลยทีเดียว โน่น หวีหนึ่งนะครับ จะหักหรือเปล่าเนี่ยเอ็นไปแล้ว ลำกิมจู กล้วย อันนี้ต้น ต้นอะไรลืมไปแล้ว ลืมชื่อเฉยเลยนะ ยังไม่ได้กินลูกได้ได้ลูกเดียวมั้งต้น อะไรเนาะ ลืมลืมนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่ นี่ พุทรา พุทรานมนะครับ ไม่ได้กินครับ แมลงวันทองเจาะได้ทุกลูกลูกเยอะมากนะครับ เป็น พันๆลูกแล้วมั้งครับนี่ ไม่ได้กินเลยนะครับ ก็ทดลองห่อไว้ ห่อไว้ก็ก็ได้กินตัวที่ห่อเนี่ยใครจะไปชนะห่อ มันต้องฉีดยาฆ่าแมลงผมไม่อยากใช้ยาฆ่าแมลง ปลูกแบบธรรมชาตินี่ก็กล้วยนะครับ กล้วย กล้วยนี่เยอะมากครับ ก็ได้ขายได้กินครับไม่ได้ซื้อเขาเลยหรอกกล้วย เยอะมาก รอบบ้านมีแต่ต้นไม้ รกครับไม่มีเวลา มีเวลาค่อยทำไม่มีก็ไม่ทำ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปเป็นตัวอย่าง หรือแนะนำ มานะครับว่าผมควรจะทำอย่างไรก็ อยากทำก็ทำ อันนี้ต้น ต้นอะไรไม่รู้ครับ อยู่กับต้นน้อยไอ้น้อยหนา ไม่รู้ต้นอะไร เดี๋ยวดูลูกนะครับ ไม่ไม่อยากตัดนะครับเพราะดูแล้วมันน่าจะเป็นผลไม้เกิดเองนะครับ ก็ให้เขาอยู่ไป น้อยหนานะครับ สัตว์มีพิษมีไหมครับ มีครับ ตะขาบ งูเขียวเยอะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่เห็นทำอะไรเลยเขาเข้าไปในบ้านอยู่แต่เขาก็ออกมา ก็อยู่กับเขานี่แหละ โอเคครับ เดี๋ยวมา อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ